สวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตามคอมเมนต์นี่เลยนะครับ ให้แนะนำตำแหน่งกองกลางนะ กองกลางนี้ผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงตำแหน่งกองกลาง ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม หรือ ซี ดี เอ็ม นะ แต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นตำแหน่งกองกลาง ซี เอ็ม กันแล้วกันนะครับนะ งบกลางๆจนถึงงบไม่เกิน หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผมก่อนที่ไปรับชมนะครับ ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรงมัสเคนนะครับนะแพ็คต่างๆพาร์ทต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป หรือจะแอด ไอ ดี Line ไปสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับนะราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับในหน้าข่าวสารนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคุณสมบัติแรกใช้รหัสใหม่นะครับผมนะก็คือใช้รหัสนะครับผมนะเพื่อแลกรับแพ็คนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับรับได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับนะเวลาตีหนึ่งถึง สามสิบ พฤษภาคมเวลาตีหนึ่งนะครับผมนะ เวลานี้อาจจะเป็นเวลาของเอ่อต่างประเทศนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเวลาของต่างประเทศหรือจะเป็นเวลาของบ้านเรานะครับผมนะตรงนี้นะครับเขาบอกว่าคุณจำเป็นต้องเชื่อมโยงบัญชี อี เอ ของคุณเพื่อใช้รหัสไปที่ตั้งค่าแล้วก็การเชื่อมโยงบัญชีแล้วทำตามเงื่อนไขที่ปรากฏในหน้าดังกล่าวเงื่อนไขเป็นไปตามที่กำหนดดูเงื่อนไขและคำถามที่พบบ่อยที่สุดนะครับนะก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลองทำดูกันแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากรับนักเตะฟรีนะครับผมนะแอดลองเข้าไปดูแล้วนะครับซึ่งรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ดูซับซ้อนพอสมควรนะครับนะสำหรับสายฟรีใครอยากจะได้นักเตะฟรีก็ลองดูกันแล้วกันนะครับนะหรือใครทำได้แล้วก็ลองแชร์ข้อมูลต่อๆกันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำตำแหน่ง ซี เอ็ม งบกลางๆแล้วก็ งบไม่เกิน หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตอัปเดตทีมนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ได้จัดซีเนดินซีดานมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขายยูเซขายโคเลอร์ไปนะครับนะตอนนี้ก็ กำลังขายเควินดูบอยอยู่นะครับผมกำลังขายเควินดูบอยอยู่นะอ่ะราคารีพอดีเลยนะครับผมนะรีราคาไม่ทันโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะ ก็นักเตะในทีมนะตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเงินหมุนเวียนตอนนี้สองร้อยกว่า เอ็ม นะครับนะ ดีดีเยด็อกบาร์ตัวพาร์ทก็ตอนนี้ตลาดแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับ มา มาดูว่าตำแหน่ง CM นะครับนะก็มี OVR เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบหก นะครับผมนะที่ผมเอามาแนะนำนะครับ ตัวแรกนะครับลูก้าโมดิตนะครับลูก้าโมดิตก็มี หนึ่งร่าง สองร่างนะครับ แล้วก็ สามร่างนะครับที่ผมเอามาแนะนำผมก็จะขออนุญาตพูดแบบรวมๆกันแล้วกันนะสำหรับลูก้าโมดิตนะครับผมนะ เก่ง ดีนะครับ manager เก่งเลยนะครับนะ พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill ก็ สี่ ดาวครับ เท้า ห้าสี่ ครับ ตัวนี้ก็เน้นไปทางการควบคุมบอลแล้วก็ส่งบอลนะครับผมนะอ่าค่าพลังดูดีเลยทีเดียวนะครับ คุณสมบัติครับ ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยเล่นเพื่อทีมครับผม work rate เป็นกลางๆ แล้วก็ถ้า skill เป็น roulette นะครับผมตัวนี้ก็สามารถจัดได้ทั้งหมด สามร่างเลยนะครับนะ ใครไหวงบไหนก็สามารถจัดร่างนั้นได้เลยนะครับนะ บอกเลยว่าเก่งแบบจบๆ ไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager นะครับผม มิลินโควิดซาวิดนะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าสไตล์รุดกุลิตเลยนะครับผมนะ เพียงแต่ว่า ค่าพลังอาจจะไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับนะซ้ายห้าขวาห้าครับฝีเท้าอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้รูปร่างสูงใหญ่นะครับผมนะ พลังงาน ห้า ดาวเต็มนะครับ ถ้า skill สี่ ดาวนะสำหรับมิลินโควิดซาวิดนะครับ ตัวนี้ก็ค่าพลังไม่ได้เด่นไปทางใดทางหนึ่งนะ แต่ค่าพลังก็ถือว่าคละคละไก่เกลี่ยกันนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยนะสำหรับร่างนี้นะครับ คุณสมบัติครับ ยิงประตูจากที่ไกลโหม่งลูกทรงพลังยิงไซก้อยครับ work rate สูงกลางถ้า skill เป็น roulette นะครับผมนะ ใครชอบก็มาจัดได้เลยนะสำหรับคนงบน้อยผมแนะนำมิลินโควิดซาวิดนะครับนะ เก่งและดีสไตล์ลูกุลิตนะครับผม ต่อไปนะครับมิเกลเมริโนนะ ตัวนี้ผมเคยรีวิวแล้วนะครับ Head to Head เล่นดีมากนะ Manager ก็ต้องดีเหมือนกันนะครับนะ เท้า ห้าสาม ฝีเท้า แปดสิบเอ็ด นะ ตัวนี้สไตล์ box to box เลยนะครับ ได้ทั้งเกมบุกแล้วก็เกมรับนะครับผมนะ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill ก็ สาม ดาวนะครับนะ คุณสมบัติครับ ยิงประตูจากที่ไกลครับ แล้วก็ work rate สูงสูงครับ ถ้า skill เป็นตวัดชิงด้วยส้นนะครับนะ พวกนักเตะเหล่านี้นะครับ ผมแนะนำให้อัพเป็นสภาพร่างกายนะครับผมนะ อัพเป็นสภาพร่างกายเลยนะครับนะ บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ กอริสกานะครับ ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกัน เก่งแล้วก็ดีนะครับ OVR เก้าสิบสี่ ครับ เท้า ห้าสิบสี่ ฝีเท้า แปดสิบสาม นะครับผม พลังงานให้มา สี่ ดาวครึ่ง ถ้า skill move ก็ สาม ดาวนะ คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมนะ คล้ายกันเลยนะ ค่าพลังเหมือนกันเดะเลยนะครับนะ คุณสมบัติครับ ยิงประตูจากที่ไกล work rate สูงกลาง ถ้า skill ก็เป็นตวัดชิงด้วยส้นนะครับผม นักเตะเหล่านี้นะครับ ถ้าใครจะอัพ skill ผมแนะนำให้อัพเป็นสภาพร่างกายนะครับผม box to box นะครับผมนะ นี่นะ box to box นะ ดูนะครับผม ใครที่จะอัพ skill นะครับผม ตัวต่อไปนะครับเควินเดอะบอยนะมีกี่ร่างเนี่ย อ่าผมจัดมาให้อีกร่างหนึ่งนะเป็นร่างนี้นะครับ โอ เวอร์ เก้าสิบหกนะครับผมสำหรับเควินเดอะบอยเนาะสำหรับใครงบน้อยก็สามารถเล่นร่างนี้ได้นะครับผมนะ ฝีเท้า แปดสิบสี่ ซ้าย ห้า ขวา ห้า นะครับผมสำหรับร่างนี้เนาะพลังงาน สี่ ดาวครึ่งท่า skill ก็ สี่ ดาวนะครับเควินเดอะบอยก็เน้นไปทางการจ่ายบอลนะครับผม คุณสมบัตินะครับความเป็นผู้นำส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยครับ work rate สูงกลางท่า skill ก็ roulette นะครับนะสำหรับเควินเดอะบอยนะถ้าใครจะอัพก็อัพเป็นส่งบอลก็แล้วกันนะครับผมนะ สำหรับเควินเดอะบอยครับทั้งสองร่างเลยนะอันนี้ผมเอามายกตัวอย่างให้นะครับสำหรับใครที่มีงบเกิน หนึ่งร้อย เอ็ม สักนิดนึงก็สามารถจัดได้นะครับสำหรับเควินเดอะบอยนะ ตัวต่อไปนะครับบัลเวเด้นะครับผมนะ โอเวอร์ เก้าสิบห้า นะครับผมฝีเท้า เก้าสิบสอง ครับตัวนี้เร็วแล้วก็ดีนะครับนะเท้า ห้าสิบสี่ นะครับผมได้ทั้งเกมบุกเกมรับเลยนะครับพลังงาน สี่ ดาวครึ่งท่า skill สาม ดาวนะครับ ตัวนี้ค่าพลังก็แอบเน้นไปทางการส่งลูกไกลนะครับผมนะ คุณสมบัติครับส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยครับ work rate สูงๆนะครับท่า skill ก็ตวัดชิงด้วยส้นนะครับผมนะใครที่จะอัพ skill นะครับอัพเป็นสภาพร่างกายได้เลยนะครับผมนะสไตล์ box to box นะครับผมนะ ตัวต่อไปลูก้ามูดิตนะครับนะตัวนี้อธิบายรวมๆแล้วนะครับผมนะ จูดเบลลิงแฮมนะครับผมก็ยกตัวอย่างมาสองร่างนะครับผมนะก็จะขออนุญาตพูดแบบรวมๆกันแล้วกันนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับผมตัวนี้นะครับเท้า ห้าสิบสี่ ฝีเท้า แปดสิบสอง นะครับพลังงานให้มา ห้าดาวเต็มถ้า skill ก็ สี่ ดาวนะครับผมตัวนี้ก็เน้นไปทางการส่งบอลนะครับ คุณสมบัติครับเน้น tackle เหนือชั้นครับ work rate สูงๆถ้า skill เป็น roulette นะครับถ้าเกิดว่าใครจะอัพจูดเบลลิงแฮมนะครับ อัพได้ทั้งส่งบอลแล้วก็สภาพร่างกายนะครับผมนะทั้งสองร่างเลยนะครับผมนะเหมือนกันเดะนะครับผมนะสไตล์เดียวกันนะครับผม มาคิซิโอนะครับนะการ์ดฮีโร่ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้านะครับนะฝีเท้า แปดสิบเจ็ด เท้า ห้าสิบสี่ นะครับผม พลังงาน สี่ ดาวครึ่งถ้า skill ก็ สี่ ดาวนะครับตัวนี้เน้นไปทางการส่งบอลนะครับผมนะการตั้งรับก็ดีเหมือนกันนะค่าพลังการตั้งรับนะครับการ tackle ดีเหมือนกันการรับรู้ก็ดีนะครับผมนะร่างนี้นะครับ คุณสมบัติครับเหนือชั้นส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลเล่นเพื่อทีมครับ work rate สูงสูงถ้า skill เป็น roulette นะครับตัวนี้ก็ อัพได้ทั้งส่งบอลแล้วก็สภาพร่างกายนะครับสำหรับ มาคิซิโอนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมเซดอฟ โอ วี อาร์ เก้าสิบหกนะครับ ฝีเท้า เก้าสิบ ครับเท้า ห้าสิบสี่ นะครับผมนะ พลังงาน ห้า ดาวเต็มถ้า skill ก็ สี่ ดาวนะตัวนี้ก็เน้นไปทางการส่งบอลนะครับคุณสมบัติครับยิงประตูจากที่ไกลนะครับแล้วก็ Work Rate สูงกลาง ถ้า skill เป็นขยับหลอกแล้วหลบออกนะครับผมใครชอบก็มาจัดได้เลยนะครับ OVR เก้าสิบหก ราคา เจ็ดสิบ กว่า M นะครับผม ตัวต่อไปนะครับ The Count นะครับผมนะ OVR เก้าสิบหก การ์ดฮีโร่นะครับนะมาในฮีโร่ของลิเวอร์พูลนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับฝีเท้า เก้าสิบเอ็ด เท้า ห้าสิบสี่ นะครับนะตัวนี้เก่งนะครับนะบอกไว้เลยนะครับพลังงาน ห้า ดาวเต็มท่า skill สาม ดาวนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้เด่นไปทางใดทางหนึ่งนะครับแต่ค่าพลังก็ไก่เกลี่ยกันนะครับผมนะ คุณสมบัติครับร่างกายแข็งแกร่งความเป็นผู้นำพยายามเตะลูกขวางสนามมงลูกทรงพลังเล่นเพื่อทีม work rate สูงสูงท่า skill สวัสดชิงด้วยส้นนะครับผมใครชอบก็มาจัดได้เลยนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ กว่า M นะครับผมถ้าจะอัพ skill ก็อัพเป็น สภาพร่างกายนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับชวายสไตเกอร์นะครับขออนุญาตยกมาทั้งสองร่างนะ OVR เท่ากันนะครับนะจะเป็นร่าง TOTY นะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อนะผมแนะนำว่าซื้อร่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าค่าพลังมันดีกว่านะครับผมนะอ่าฝีเท้า แปดสิบสี่ ครับเท้า ห้าสิบสาม นะครับผมนะ พลังงาน ห้า ดาวเต็มถ้า skill ก็ สาม ดาวนะครับนะ ค่าพลังงานก็ไม่ได้เด่นไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมนะคุณสมบัติครับส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker เล่นเพื่อทีมแล้วก็ work rate สูงสูงถ้า skill ก็ตวัดชิงด้วยส้นนะครับนะสำหรับการอัพ skill ให้อัพแนะนำเป็นอัพสภาพร่างกายนะครับผม มาลูก้าโมดิตนะครับอธิบายไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นกุนโดกันนะครับ OVR เก้าสิบเจ็ด นะครับผม ฝีเท้า แปดสิบแปด เท้า ห้าสิบสี่ นะครับนะค่าพลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวถ้า skill ก็ สี่ ดาวนะครับตัวนี้เน้นไปทางการส่งบอลนะครับแล้วก็การควบคุมบอล คุณสมบัติครับยิงประตูจากที่ไกลนะครับ work rate สูงกลางถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับผมนะตัวนี้ก็เก่งนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager นะครับ ตัวต่อไปนะครับ OVR เก้าสิบเจ็ด นะครับ ปีแอร์ลูเมลูนะครับนะ ปีแอร์ลีเมลูนะครับผมนะออกเสียงไม่ถูกขออภัยนะครับ ฝีเท้า เก้าสิบเอ็ด เท้า ห้าสิบสี่ นะครับผมนะ ค่าพลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวครึ่งถ้า skill สาม ดาวนะครับก็ตัวนี้เน้นไปทางการส่งบอลนะครับลูกใกล้ลูกไกลการมองแล้วก็การควบคุมบอลนะครับ คุณสมบัติครับส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลนะครับ Playmaker Work Rate สูงสูงท่า skill เป็นตวัดชิงด้วยส้นนะครับนะ เก่งแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น Manager หรือ Head to Head นะครับเล่นได้หมดนะครับ ตัวต่อไปก็จูด เบลลิงแฮมกับเควิน เดบรอยนะที่ผมเอามายกตัวอย่างนะสำหรับใครที่ ชอบนะครับผมผมแนะนำนะครับสำหรับเควิน เดบรอยกับจูด เบลลิงแฮมจบเหมือนกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Manager หรือ Head to Head นะครับใช้ได้นะครับทั้งคู่นะครับผมอ่ะ และนี่ก็เป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับที่ผมเอามาแนะนำงบกลางๆจนถึงงบไม่เกิน หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับผมนะใครชอบตัวไหนก็มาจัดได้เลยนะครับผมนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะผมก็จะพยายามตอบให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับผมนะอ่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ